ทางด้านมทรศรีวิชัยค่ะ ก็ได้นำเทคโนโลยีนาโนค่ะ มาผลิตหน้ากากผ้ากันน้ำให้กับประชาชนนะคะ โดยหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ก็ได้นำนาโนเทคโนโลยีมาใช้กับผ้าฝ้ายผลิตหน้ากากผ้ากันน้ำเตรียมส่งมอบต่อบุคลากรทางการแพทย์ และถ่ายทอดความรู้ให้แก่ประชาชนค่ะนำไปปรับใช้เอง ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็ได้พัฒนาหน้ากากผ้าค่ะ จากเดิมที่กันน้ำไม่ได้ให้เป็นผ้าที่มีคุณสมบัติไม่ดูดซึมความชื้น ป้องกันการแพร่เชื้อ โดยนำเทคโนโลยีสะท้อนน้ำหรือนาโนเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการการผลิตกับผ้าชนิดต่างๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันยศวรเชษฐวราวิทย์อาจารย์หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มนะคะ ก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ทางหลักสูตรได้นำเทคโนโลยีสะท้อนน้ำสอนให้กับกลุ่มแม่บ้านและชมรมในท้องถิ่น เพื่อใช้กับเครื่องนุ่งห่มต่างๆ เช่น ผ้ากันเปื้อน ผ้าปูโต๊ะ และผ้าบุภายในกระเป๋า และเมื่อเกิดสถานการณ์นี้ค่ะ หน้ากากอนามัยมีไม่เพียงพอ และหน้ากากทั่วไปไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้ จึงได้นำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับผ้าทั่วไป เพื่อพัฒนาต่อยอดนำมาตัดเย็บเป็นหน้ากากผ้ากันน้ำป้องกันสารคัดหลั่งเบื้องต้น และใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลนในขณะนี้ จากการทดสอบนะคะ โดยการเทน้ำลงบนผ้าฝ้ายหรือเส้นใยสังเคราะห์ธรรมดาที่ผ่านเทคโนโลยีสะท้อนน้ำพบว่าน้ำไม่สามารถแทรกเข้าไปในเนื้อผ้าได้ เมื่อสวมใส่แล้วระบายอากาศได้ดี และสามารถนำมาซักทำความสะอาดได้ปกติ โดยที่ผ้ายังคงมีคุณสมบัติคงเดิมทุกประการ แม้ว่าจะผ่านการซักหลายครั้ง นอกจากนี้ค่ะ ความร้อนระหว่างการรีดผ้า การช่วยรักษาคุณสมบัติในการกันน้ำให้คงอยู่นานมากขึ้น โดยสามารถซักได้ถึง 30 ครั้ง ซึ่งถือว่าคุ้มค่า จึงน่าจะเป็นอีกวิธีการที่ดีในการผลิตเป็นหน้ากากผ้า เพื่อใช้ป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งในบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไป